ขอบคุณครับขอบคุณครับ แม่ทำงี้เจ็บคอกันนะ เจ็บคอรักษายาวเลยนะ ไม่เจ็บนะแม่นะ นั่นแหละสเต็ปซิลต้องเข้าแล้วแม่จ๋า ได้ฮะ ทำงี้นักร้องก็เขินแย่เลยแม่ นะครับ ครับผมนี่ นั่นแหละ ขอบคุณครับขอบคุณครับส่งกลอนมาให้นะขอบคุณมากครับเดี๋ยวจะกลับไปอ่าน
ยายไม่ได้ถ่ายยายคะจะถ่ายรูปไหมยายถ่ายไหม
ครับ อ๋อ
จะพาถ่ายรูป
ขอบคุณครับได้ครับได้ครับ ใจเย็นนะแม่นะ อ๋อเรียกแม่จ๋าแม่จ๋า มีพ่อจ๋าไหมเนี่ยวันนี้ โอ้ เอายายจ๋าเลยนะหน้าเพิ่ง20นิดๆเอาเพลงต่อไปฮะวันนี้สวยกว่าเมื่อวานครับ สวยทุกวันแล้วนะ เมื่อวานก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน ดูไม่อิ่มเลยจ้าโสภาจันทร์ ไปไหนแล้วเห็นใครยืนจ้อง เดินแทบตกคลองมัวแต่มองของมีค่าเอ้ยชอบลำยองลงหน้าทองรูปหล่อไหนมาสวยขาดอาตาดูไปดูมาก็สวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดี แต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดี แต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน มาหุ้มมาห่อ ถ้าอย่างนี้เราต้องมีแฟนหล่อ พี่เองก็ต้องใจคอ บุญไม่พอนั่งร้องไห้เอ้ยชอบไม่เรียวรักสาวคนเดียวเหมือนข้าวเหนียวหายใจ สวยขาดบาดใจดูยังไงก็สวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดี แต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดี แต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน งามจนแย่งกันมองเหมือนเขาทองมาหุ้มมาห่อ ถ้าอย่างนี้แล้วต้องมีแฟนหล่อที่เห็นก็ต้องมือต่อหม้อบุญไม่พอนั่งร้องไห้เอ้ยพ่อ ไม่เรียวรักสาวคนเดียวเหมือนข้าวเหนียวขาดไฟ สวยขาดบาดใจดูยังไงก็สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดี แต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดี แต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน ขอบคุณครับผมครับ พี่ปอนรักน้องมากเลยนะเต้นกับน้องอยู่นี้เลยนะเนี่ย อ๋อ